ไขปริศนาการตาย เสี่ยต้น ใกล้ถึงจุดจบเชื่อคนใกล้ตัวอยู่เบื้องหลัง เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนกับการเสียชีวิตอย่างปริศนาของเสี่ยต้นนายพิชิตกลีบจินดานักธุรกิจสปา และสอนนวดแผนไทยหลังนางสาวณัฐปภัส ธนภักนันท์หรือเจน้องสาวของเสี่ยต้นออกมาร้องขอความช่วยเหลือกับทนายเดชา กิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ว่าพี่ชายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานายพิชิตหรือเสี่ยต้นถูกพบนอนเสียชีวิตบนเถียงนาหน้าบ้านนางสาวมดภรรยาที่จังหวัดมหาสารคามหลังร่วมวงดื่มสุรากับญาติญาติของภรรยา ในตอนแรกทางครอบครัวไม่ติดใจสงสัยจึงได้ทำพิธีฌาปนกิจโดยไม่มีการผ่าชันสูตรศพกระทั่งต่อมาน้องสาวของเสี่ยต้นได้นำข้อสงสัยต่างๆเข้าร้องขอความช่วยเหลือจากทนายเดชาจนนำไปสู่การเดินหน้าค้นหาความจริงน้องสาวเสี่ยต้นระบุว่าสภาพศพพี่ชายดำคล้ำผิดปกติเหมือนถูกวางยาพิษพร้อมตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงเร่งรีบเผาศพนอกจากนี้น้องสาวเสี่ยต้นพยายามแสดงหลักฐานเป็นคลิปเสียงว่าทางญาติฝ่ายตนเองยังติดใจสงสัยและอยากให้มีการผ่าชันสูตรซึ่งย้อนแย้งกับคำให้การของนางสาวมดที่ว่าไม่มีใครติดใจสงสัยเธอบอกว่าเริ่มหาข้อมูลตั้งแต่แรกเพราะสงสัยการตายทำไมมีบางคนโพสต์ขายทรัพย์สินต่างๆของพี่ชายเช่นบ้านที่พัฒนาการคอนโดเดิมทีพี่ชายเป็นคนสุขภาพแข็งแรงจะเสียชีวิตได้อย่างไรยืนยันว่าเธอไม่ได้ออกมาเพื่อหวังสมบัติแต่ต้องการพิสูจน์หาสาเหตุการตายของพี่ชายเท่านั้นขณะที่พระวสันต์กลีบจินดาพ่อเสี่ยต้นบอกว่าขณะไปเคารพศพที่บ้านของนางสาวมดลูกสะใภ้มาคุยว่าถ้าเอาศพลูกชายไปผ่าแล้วเจอสารที่ทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ประกันจะไม่จ่ายเงินให้แต่ถ้าไม่ผ่าก็จะได้เงินมาบ้างและทางนางสาวมดจะถวายให้ 2-3 ล้านบาทพอเป็นแบบนี้ข้อสงสัยต่างๆจึงพุ่งเป้ามาที่นางสาวมดอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งเธอยืนยันว่าแม้ทั้งคู่จะแยกกันอยู่แต่ไม่ได้มีความขัดแย้งเป็นเรื่องทางการแพทย์เพราะเสี่ยต้นเวลาดื่มสุราแล้วจะอารมณ์ร้ายแม้ที่ผ่านมาจะไม่เคยลงไม้ลงมือกับเธอก็ตามเธอจะทำแบบนั้นไปทำไมเพราะเสี่ยต้นก็เป็นพ่อของลูกของเธอด้วยพร้อมฟาดกลับอีกฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ทั้งที่ได้ตัดขาดกันไปหลายปีแล้วนอกจากนี้พบว่าเมื่อวันที่ 8 เมษายนก่อนหน้าที่เสี่ยต้นจะเสียชีวิตเพียง1สัปดาห์ได้ถูกคนร้ายขับรถจักรยานยนต์ตามประกบยิงขณะนั่งอยู่ในรถอันผาดบริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทราขณะกลับจากร้านอาหารแต่เจ้าตัวไม่ได้รับอันตรายซึ่งวันดังกล่าวเสี่ยต้นได้นัดนางสาวมดออกมาพบที่ร้านอาการดังกล่าวแต่นางสาวมดกลับไม่ได้เดินทางมาแต่อย่างใด นางสาวมดเล่าว่าหลังเกิดเหตุเสี่ยต้นได้โทรศัพท์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับตนเองฟังจึงได้ซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อให้เสี่ยต้นบินไปหาภรรยาและลูกที่จังหวัดมหาสารคามจนมาเสียชีวิตดังกล่าวยืนยันว่าเธอไม่ใช่คนที่วางยาสามีอย่างแน่นอนทางฟากของตำรวจสถานีตำรวจภูธรยางศรีสุราษฎร์ก็ได้เดินหน้าสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของเสี่ยต้นลุยสอบปากคำประจสารและพยานแวดล้อมทั้งหมดแม้ร่างเสี่ยต้นจะถูกเผาไปแล้วแต่ได้มีการนำกระดูกที่ยังเหลือส่งตรวจพิสูจน์หาสารพิษตกค้างคาดว่าอีก 30 วันจะรู้ผลส่วนคดีลอบยิงล่าสุดพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเผยความคืบหน้าของคดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องการทะเลาะวิวาทในร้านเหล้าแต่มีการวางแผนมาอย่างดีมีผู้บงการมีคนชี้เป้าและมีการมาดูลาดเลาก่อนลงมือก่อเหตุล่าสุดตำรวจได้ภาพวงจรปิดมีข้อมูลของคนร้ายทั้งหมดแล้วสอดคล้องกับทนายเดชาที่ระบุว่าคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีเรื่องหมายจับคนร้ายที่เบื้องต้นคาดว่ามีมากกว่า3คนร่วมกระทำผิดส่วนประเด็นสาเหตุหลักๆส่วนตัวเชื่อว่าเป็นปัญหาครอบครัวอยู่ระหว่างสืบสวนว่าใครเกี่ยวข้องบ้างยอมรับว่าคดีมีความคล้ายกับคดีลอบสังหารเอกจักริดพนิษฐ์พาติกรรมอดีตนักแม่นปืนทีมชาติไทยเมื่อปี 2556 แต่มีบางสิ่งที่ต้องสอบเพิ่มเติมไม่เหมือนกันทั้งหมดคราวนี้ก็จะได้รู้กันสักทีว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้บงการฆ่าเสี่ยต้นและคดีนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนำไปสู่การไขสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของเสี่ยต้นได้หรือไม่ต้องติดตาม